สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผม เดินทาง กลับจากคลองลึกนะครับ จังหวัดสระแก้ว เพื่อจะกลับกรุงเทพนะครับก็เป็นคลิปที่เก็บไว้สักพักหนึ่งแล้ว ตั้งใจว่าจะนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รถไฟหลายๆขบวนก็หยุดเดินทาง นะครับไม่ค่อยได้มีคลิปออกมาเท่าไหร่ ผมก็เลยนำคลิปนี้นะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูเพลินๆกันก่อน ที่จะ มีการเดินทางเมื่อรถไฟนะครับได้เดินขบวนแบบเต็มรูปแบบ ตอนนี้ก็เดินทางออกมาจากคลองลึกนะครับ บรรยากาศ ในเส้นทาง สระแก้วนะครับเข้ากรุงเทพนะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบส่วนใหญ่จะเป็นแบบท้องทุ่งนะครับท้องทุ่งท้องนา ก็มาถึงสถานี อรัญญประเทศ ตรงนี้ก็ผู้โดยสารเยอะนะครับเพราะว่าเขาจะเดินทาง มารอกันนะครับส่วนใหญ่ บริเวณแถว คลองลึกนะครับสถานีบ้านคลองลึกนะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตรงช่วงที่เป็นสถานีอรัญญประเทศเนี่ยก็จะมีผู้โดยสารมารอกันเป็นจำนวนมาก ก็เป็นสถานีที่สวยงามนะครับ ดู สวยงามแบบคลาสสิกนะ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนะ ทางที่รถไฟวิ่งผ่านนะครับแล้วก็ดูบรรยากาศแต่ละสถานีที่ รถไฟวิ่งผ่าน ผมก็เดินทางนะครับมากับ รถไฟขบวนช่วงบ่ายนะครับเพื่อเดินทางกลับ ตอนนี้มาถึง สถานีวัฒนานคร มาถึงนะครับสถานีสระแก้ว เดี๋ยวบางจุดที่ไม่มีอะไรเนี่ยผมอาจจะ ข้ามไปหน่อยหนึ่งนะครับมาดูจุดสำคัญนะ โอ้สถานีสวยมากๆเลยนะครับสถานีสระแก้ว
ขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1ในขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่276เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีสระแก้วไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถศาลาตำรวจ สถานีบ้านแก้ ป้ายหยุดรถสะบงสถานีหนองสังและทุกสถานีตลอดปลายทางสถานีกรุงเทพครับขอบคุณครับ
นะครับตอนนี้เป็น เรียกว่าที่หยุดรถนะ กบินเก่านะครับกบินนะกบินบุรีนะครับเก่า ก็ เป็นคล้ายๆที่พักนะครับ ให้นั่ง กันแดดกันฝนนะครับเล็กๆนะ อันนี้เป็นกระบินใหม่นะครับเดี๋ยวผมผ่านไปเลยนะฮะพอดีมาอยู่ด้านซ้ายนะตัวสถานีก็อยู่ด้านขวา สำหรับเส้นทางนะครับ จากกรุงเทพไปคลองลึกนะหรือจากคลองลึกมากรุงเทพนะครับ ก็จะมีรถไฟอยู่ทั้งหมด4ขบวนด้วยกันนะครับช่วงเช้าก็ จะมีขบวน275เดินทางจากกรุงเทพไปคลองลึกนะ ประมาณ 5:55 น.นะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับ ก็จะมีขบวน279นะครับ ก็วิ่งออกจากกรุงเทพ ในเวลา 13:05 น.ส่วนช่วงขากลับนะครับจากคลองลึกมากรุงเทพ ก็จะมีเริ่มช่วงเช้าก็จะเป็นขบวน280นะครับ อยู่ที่ 6:58 น.นะครับ แล้วก็จะมีช่วงบ่ายช่วงหนึ่งก็เป็นขบวน276นะครับ ก็จะออกจากคลองลึกในเวลา 13:53 น.ก็เป็นคลิปที่ผมเก็บไว้นะครับนานพอสมควรนะ วันนี้นะครับ นำมาให้เพื่อนได้ชมกัน บรรยากาศแบบท้องทุ่งนะครับบรรยากาศการเดินทางด้วยรถไฟ ธรรมดา นี่ก็เป็นนะครับบ้านพรหมแสง ก็เป็นเหมือนจุด หยุดรถนะครับ มาจุดหนึ่งก็เป็นสถานีบ้านดงบัง
บ้านดงบัง
ช่วงนี้รถไฟนะครับมีอีกหลายขบวนนะที่ยังไม่เปิดใช้นะครับการเดินทางเนี่ยบางครั้ง ก็ไม่ครอบคลุมนะครับ ในแต่ละวันก็ลดเที่ยวการเดินทางออกไป นะครับรถก็มีน้อยลง คงอีกระยะหนึ่งนะครับอีกไม่นานนะก็จะเปิดครบเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็ทยอยค่อยๆจะ เพิ่มขบวนไปเรื่อยๆนะครับ มาถึงที่หยุดรถอันนี้เป็นที่หยุดรถหนองแสง ก็จะมีโอ่งอยู่ใบหนึ่งนะครับไม่รู้มีน้ำหรือเปล่านะ เป็นโอ่งเป็นตุ่มอยู่ใบหนึ่งนะครับ ผมก็มักจะผ่านมาก็มักจะมองนะ เขาเอา โอ่งน้ำไว้ทำไมนะครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นสถานีประจันตคามนะครับ ก็เป็นที่อยู่รถนะครับหนองกระจับนะตรงนี้ เรื่องการนั่งรถไฟนะครับบางท่านก็ชอบนะ บางท่านก็อาจจะไม่ชอบนะครับหรือบางท่านก็ไม่เคยขึ้นรถไฟเลยนะ มีเหมือนกันนะครับมีหลายท่านที่ไม่เคยขึ้นรถไฟนะอย่างพี่ชายผมเนี่ย รถไฟ ธรรมดาก็ไม่เคยขึ้นนะครับรถไฟฟ้าก็ไม่เคยขึ้นขึ้นรถไฟไม่เป็นสักอย่าง ส่วนผมเนี่ยจำได้ว่าขึ้นครั้งแรกเนี่ยตอนไปเชียงใหม่กับเพื่อนนะครับตอนนั้นอายุประมาณ 14-15 ก็ยังเรียนอยู่ชั้นมัธยม ไปสักประมาณช่วงประมาณสักดึกๆนะครับค่ำๆนะแต่ผมไปตรวจสอบแล้วผมน่าจะไปรถไฟขบวนที่51นะครับหรือ51ก็นานมาแล้วนะครับนานมาแล้วนะแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอีกนานเลยจนมา ขึ้นบ่อยๆครั้งก็ตอนทำคลิป YouTube อันนี้ก็เข้ามาที่ตัวเมืองนะครับเป็นตัวเมือง ปราจีนบุรี นะครับก็มาถึงสถานีปราจีนบุรีนะครับสถานีปราจีนบุรีก็เป็นสถานีที่ ค่อนข้างจะสะอาดแล้วก็สวยงาม เป็นที่นั่งนะครับที่นั่งรถไฟทางไกลนะก็จะเป็นลักษณะเป็นไม้นะครับท่อนไม้ใหญ่ๆเลยนะ ตรงนี้ นะครับน่าจะเก็บไว้นะครับถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องเกี่ยวกับรถไฟเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ ถ้าหายไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับตรงนี้ นะครับที่นั่งนะสัญลักษณ์นะครับที่นั่ง แบบไม้นะครับเหมือนต้นไม้ทั้งต้นเลยนะ ผู้โดยสารไม่มากเท่าไหร่นะครับผู้โดยสาร จะมีไม่มากในช่วงกลับนะครับโดยมาก ช่วงเช้าๆนะเดินทางช่วงเช้าๆนี่จะ ผู้โดยสารจะมากกว่านะครับ ตรงนี้ก็มาถึงนะครับสถานีหนองน้ำขาว นะครับเห็นโอ่งอีกแล้วนะ ผมเห็นนะครับหลายสถานีนะจุดอาจจะเป็นที่หยุดรถนะผมก็มักจะเห็นโอ่งนะครับใบใหญ่ๆนะ เขาก็จะมาวางไว้ตาม เป็นคล้ายๆเพิงเหมือนศาลาเนี่ยแหละ ก็ดูบรรยากาศความงามของ ทุ่งนานะครับอันเขียวขจี ตอนนี้มาถึงนะครับเป็นสถานีบ้านสร้าง นี่ก็มาเจอขบวนรถไฟนะครับ ตอนนี้มาถึงสถานีโยธกา สถานีโยธกานะครับก็ทำให้ผมนึกถึง เขาเรียกกันว่านะอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ไว้ตกปลาหมึกนะครับ ก็เรียกกันว่าโยธกานะเราก็เอาไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะ ไปหย่อนนะครับหย่อน ลักษณะดึงขึ้นดึงลงนะ แล้วปลาหมึกเนี่ยปลาหมึกมันก็จะมาเกาะนะครับ ก็เป็นวิธีตกปลาหมึกอย่างหนึ่งนะ ก็โดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าโยธกานะครับ ก็มีจุดพักอยู่หน่อยหนึ่งครับ น่าจะเป็นจุดหยุดรถนะตรงนี้นะ จุดหยุดรถนะครับคลอง21ก็มาถึงนะครับตรงนี้เป็นชุมทางคลอง19 บรรยากาศส่วนใหญ่ ตามรถไฟฟ้าสายตะวันออกนะครับก็จะเป็นแบบท้องทุ่งนะ เป็นท้องทุ่งทุ่งนานะครับเป็นสวนซะเป็นส่วนมาก ตอนนี้มาถึง ชุมทางฉะเชิงเทรา ก็เป็นจุดที่มีผู้คนนะครับ มารอรถไฟนะครับ ก็เป็นจำนวนมากนะครับ ก็จะมีทั้งไปและกลับเลยนะครับไม่ว่าจะไปต่อไป แถวภูตาหลวงนะครับ ไปปราจีนบุรีหรือจะกลับกรุงเทพนะครับก็จะมารอกันอยู่ตรงนี้ ก็เป็นสถานี ที่จะเห็นว่ามีความคึกคักนะผมผ่านมานะก็จะ มีผู้คนนะครับ ขึ้นลง บริเวณชุมทางฉะเชิงเทราเนี่ยเรียกว่ามากที่สุดในเส้นทางสายตะวันออก ก็มาฉะเชิงเทรานะครับก็จะเห็นท้องนาใหญ่ๆเลยนะเยอะนะครับมีการทำนากันเยอะนะจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มองออกไปก็เป็นท้องทุ่ง เขียวตลอด ตรงนี้ก็มองสุดลูกตาเลยนะครับ เขียวนะเขียวตลอดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นจำนวนกี่ไร่นะ ตอนนี้มาถึงนะครับ ก็เป็นสถานีคลองหลวงแพ่ง ตั้งแต่มีสถานการณ์นะครับโควิดนะการเดินทาง ก็ลำบากนะครับการเดินทางลำบากนะ เพราะว่า เกี่ยวกับขบวนรถนะครับแล้วก็ความสะดวกนะครับก็ลดลงไปนะ ก็ต้องระมัดระวังกันตลอดนะครับรถก็มีไม่มากบางขบวนหรือไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์ นะครับรถไฟเนี่ยก็ ลดจำนวนลงไป ก็มาถึงสถานีหัวตะเข้ตรงนี้ก็มีผู้โดยสารพอสมควรนะครับสถานีหัวตะเข้ ถ้าเป็นช่วงเช้านี่จะมีผู้คนค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ตอนนี้เข้ามานะครับสถานีลาดกระบังนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมหยุดตรงลาดกระบังนะครับจบไปเพียงเท่านี้นะ หลายๆท่านก็ทราบดีแล้วนะสถานีต่อไปนะครับก็มีลาดกระบังไปอโศกอะไรพวกนู้นนะ ก็พอแค่นี้นะครับ นำมาฝากให้เพื่อนๆ หายคิดถึงการเดินทางกับรถไฟทางไกลนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ